สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนุกกี้คาวาอิครับ ตอนนี้นะฮะ เรากำลังจะพาทุกท่านไปที่บ้านกกอกนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเตรียมพร้อมแล้ว มากับเราได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่กกอกนะครับ กับช่องนุกกี้คาวาอิครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนุกกี้คาวาอิจ้า ช่วงนี้ก็ต้องเร่งทำ ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงน้องนุกยังไม่ถึง สี่พัน ผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน ช่วงนี้ เราก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ดันๆช่องน้องนุกกี้กันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเดินทางไปที่กกอกนะครับ ตอนนี้ถึงเต่างอยแล้วนะครับ วันนี้มาสายมาสายนะครับ ยอมรับว่าวันนี้สายครับ วันนี้สาย ตอนนี้จะสิบโมงแล้ว ยอมรับโดยดีว่าพี่มาสาย ทำธุระปะปังนะครับ อ่อนล้าอ่อนแรงช่วงนี้ เหนื่อยกับภารกิจ มีภารกิจเยอะนะครับ ธุระปักปังเยอะ แต่ก็ จะหาเวลาไปที่กกอกนะครับ อาจจะไม่ค่อยบ่อย แต่ก็จะพยายามไป ไปเท่าที่เราสามารถที่จะไปได้นะครับ ก็จะสลับหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนนะครับ ขึ้นมาช่วยงานบ้านลุงพล ในยุคแบบนี้ขาดไม่ได้คือเจลล้างมือนะฮะ ต้องมีติดรถติดไปด้วย ยุคโควิดนะฮะยุคโควิดต้องมีนะฮะ ขาดไม่ได้ ตลอดระยะเวลาเส้นทางซ้ายเต่างอย โอ้เป็นรถขนสัตว์นี่เองนะครับ ขนสัตว์ น่าจะเป็นโคกระบือนะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ ถูกขนส่งไป น่าจะไปเลี้ยงที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่ก็ภาพบรรยากาศการเดินทางนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องใหม่ช่องใหม่ ช่องใหม่นะครับ ช่องสำรองของเรานะฮะ ช่องสำรองของอดิศรสุกนครนะครับก็เปิดไว้อีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องนุกกี้คาวาอินะครับ เวลาเราเอ่อให้เราผ่านเกณฑ์ก่อนนะจ๊ะ ในอนาคตเราจะไร้คู่กันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดันช่องก่อนนะฮะดันช่องก่อน ที่กกอกมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ เดี๋ยวแซงก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางจะขึ้นภูพานนะฮะขึ้นภู ภูพาน ภูผายน เจ้าวัดประจำวัน เดินทางไกล นิดหน่อย สามสิบกว่าโลนะครับ สาเหตุที่ไม่มาพักอยู่แถวนี้ก็เพราะว่า อ่ามีบ้านที่ต้องดูแลนะครับเพราะว่าถ้าเรามาอยู่แถวแถวบ้านลุงเนี่ยหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่นะครับ แล้วก็เราจะต้องดูแลบ้านนะ มีบ้านแล้วก็มีสุนัขสองตัวนะครับ ก็เลย อยู่บ้านเราจะได้ดูแลบ้านและสวนด้วยแล้วก็ อยู่ใกล้ตลาดด้วยนะครับ แล้วก็ไป ทำภารกิจของเราวันไหนเราว่างเราก็ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเวลาเวลา อยู่บ้านเนี่ยหลายคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะจะเป็นโฮมซิกคิดคิดถึงบ้านนะไปไหนก็ไม่อยากไปไหนไกลนะฮะฉะนั้นการที่เลือกอยู่กับบ้านแล้วก็หาเวลาขึ้นไปเอานะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการเรื่องเวลาได้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นภูนะฮะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางนะ เปิดแอร์สักเกียร์สามเพราะมันร้อนนะฮะ ข้างนอกร้อนอบอ้าวนะครับ ต้องเร่งแอร์หน่อย รถเริ่มจอดแวะซื้อกาแฟบน อ่าเทิงภูเยอะนะฮะ มีร้านกาแฟร้านหนึ่งนะฮะ นี่ก็ภาพบรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับ แอบชมวิวกันบ้าง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ที่กกอกแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เดินทางมานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ สภาพถนนนะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะมาถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ไปทำภารกิจกันนะฮะตอนนี้ร้านกาแฟกกอกเปิดให้บริการด้วยนะครับ ก็น่ากินมากเลยนะฮะกาแฟนะฮะช่วงสายๆเดี๋ยวคงจะต้องได้กินนะฮะ นี่ช่วงตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะ วันนี้วันเสาร์นะฮะแต่ว่าเหมือนกับร้านค้าส่วนใหญ่จะปิดกันนะฮะแต่ก็มีเปิดปกตินะครับมีร้าน เจ๊พอลลี่นะฮะร้านสกินเสื้อในโพธิเปิดนะฮะแล้วก็ร้านนี้เปิดนี่นะร้านขายผ้าตรงนี้ก็เปิดนะจ๊ะ แล้วก็แผงลอตเตอรี่วันนี้มีมาเออมีมาแล้วนะฮะมีมาแล้ว นะครับ รอดูนะครับวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไหมนะครับก็ฝากติดตามช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ